เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับ ใครสนใจที่จะเติมเกม Ni no Kuni Cross Worlds ทางเรามีร้านจอนชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีโดยช่องผมเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย อย่างเช่นเกม เอ สาม Still Alive Gunship Battle Crypto Conflict Mir โฟร์ Seven Knights และเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย เพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง มีทั้งเพจ ไลน์ เบอร์โทร สาม ช่องทางเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการหารายได้กับเกมนี้นะครับผมแล้วก็จะมาพูดอ่าอัปเดตเกี่ยวกับราคาของเหรียญเชอร์ไลท์โทเค็นนะว่าการที่เราหาต่อวันเนี่ยมันยังคุ้มอยู่ไหมในเกมนี้นะครับ แล้วก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการโดนแบน ไอ ดี จะมาเตือนอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มเติมนะ ก็อ่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ บางคนโดนแบนแล้วนะครับ เอา ไอ ดี ไปล็อกอินเครื่องอื่นนะครับ หรือฝากให้เพื่อนล็อกอินให้หน่อยนะครับ เรียบร้อยครับผมเพื่อนโดนแบนไปด้วยนะ ก็คือเขาเล่นแบบนี้เลยนะครับผม แล้วการแบนแบนไม่ธรรมดานะครับ สะเทือนเกี่ยวกับ Netmarble สะอาดจะสะเทือนไปหมดเลยนะ เพราะว่าอ่าอันนี้คือจากประสบการณ์ตัวเองเลยนะครับ ก็คือ เอ สาม ก็เข้าไม่ได้นะครับ เขาแบน ไอ ดี ยัน เอ สาม เลยนะครับของ Netmarble นะ ก็อยากจะให้ทุกคนระวังกันด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเกมใหม่ๆของ Netmarble มาแล้วคนจะเล่นไม่ได้กันนะ แล้วจะแบบ มาแบบเสียใจทีหลังนะครับ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะ โอเคนะครับผม เรื่องเกี่ยวกับการ earn เดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการ earn ก่อนนะครับ อ่ะ ผมจะพูดว่าการหารายได้ของเกมนี้มันมีอยู่ที่ผมหาได้นะ มัน มันมีหลายทางแหละ แต่ว่าผมจะพูดหลักๆคือสามทางแล้วกันนะฮะสามทางมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับ ก็คือหลักๆเลยผมเลเวลน้อยนะครับ ผมก็เลยมาทดสอบดูนะครับ ว่าการปล่อยชั้นสองทั้งวันเนี่ยมันได้ประมาณกี่แร่เทอร์ไลท์ใช่ไหมโอเค อ่ะ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือผมจะมาปล่อยบอทในนี้นะครับ ก็ที่ Chaos Field นะครับผมไอ้ Chaos Field นะ ก็มีอันนี้อันเดียวนะครับผมอันแรกนะ ผมเข้ามาปุ๊บ นะ นี่นะครับ ลงมาชั้นสองนะครับ มันก็จะมีโอกาสได้ตัวนี้นะครับเลเวลสามสิบเก้านะครับ ก็เฉลี่ยได้หนึ่งวันหนึ่งนะครับ ผมปล่อยแบบเกือบเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงอาตีซะยี่สิบชั่วโมงแล้วกันนะ ผมได้มาประมาณเก้าสิบก้อนถึงหนึ่งร้อยก้อนนะครับ ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะ แล้วแต่ดวงแต่วันนะ แล้วก็ ตรงนี้อีก ขออภัยนะครับ มันอาจจะหน่วงนิดนึงนะฮะ <coughs> เพราะว่าเปิดหลายจอนะฮะ หลายเกมด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ อ่า สักครู่นะครับ Imagine Imagine ประจนภัยนะครับผม ตรงนี้ก็มีสิทธิ์ได้แร่เชอร์ไลท์เหมือนกันนะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะสุ่มนะครับผมว่ามันจะมีแร่ให้เราไปขุดนะหรืออ่า อีมาเจนให้ขุดอ่าแร่เทอร์ไลท์ให้ขุดหรือเปล่าถ้ามีให้ขุดเราก็ส่งอีมาเจนไปขุดแค่นั้นเองแต่บางทีก็ไม่มีนะครับเราก็ต้องรอ refresh วันต่อวันไปนะครับอันนี้แบบที่สองนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับอันสุดท้ายที่ผมคิดว่าอันนี้ได้เยอะและได้ชัวร์ๆนะครับที่ทุกคนไม่ต้องไม่ไม่ควรพลาดก็คือกิจกรรมรายวันนะฮะกิจกรรมรายวันก็คืออันนี้นะครับเข้าไปที่ mission นะครับภารกิจวันนี้ เนี่ยสิ่งที่ผมอ่าจะหาทุกวันนะครับทุกวันทุกวันที่ต้องทำก็คือเนี่ยผมได้ห้าสิบอันก็แค่ทำกิจกรรมรายวันนะครับ นะทำนะครับเนี่ยพอได้ปุ๊บ เราก็ได้ห้าสิบอันแล้วต่อวันนะครับแล้วก็ขุดอ่าขุดในเหมืองอีกนะครับประมาณเก้าอ่ะผมตีสักเก้าสิบ หนึ่งร้อยนะก็จะได้ประมาณวันละร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบใช่ไหม เออเปอร์เซ็นต์ที่สองวันเราจะครบสามร้อยแร่นะครับสูงมากเอาง่ายๆสองวันคุณสามารถ earn ได้ต่อเหรียญแล้วนะครับผมแล้วคุณจะสามารถ earn ได้ต่อเหรียญเนี่ยมันตก กี่บาทหักลบต้นทุนที่เราซื้อ Black Dia อะไรนั่นไปด้วยนะฮะอันนี้ผมจะยกตัวอย่างแค่ ไอ ดี เดียวนะเออแต่ถ้าใครเล่นหลาย ไอ ดี ต้องรับความเสี่ยงกันเองนะครับผมอันนี้ผมไม่รับประกันแต่ผมรับความเสี่ยงได้ผมก็เลยจัดหลาย ไอ ดี นะอ่ะเดี๋ยวผมขอย่อภาพอันนี้สักครู่ <coughs> อ่าโอเค นี่นะครับ อ่าเน็ตอ่าเหรียญอ่าของมาเบกนะครับตอนนี้อยู่ที่สี่ร้อยสามสิบแปดนะผมขอ refresh สักที อ่าโอเคสี่ร้อยสามสิบแปดนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าผม อ่า เหรียญเทอร์ไรนะครับก็จะอยู่ที่เท่าไหร่มาดูกัน ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ เหรียญเทอร์ไรราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า อันนี้เป็นราคาที่แบบขายแบบไวๆเลยนะขายออกขายออกได้นะครับก็เอา ศูนย์จุดสี่ห้า มาคูณ สี่สามแปด ศูนย์จุดสี่ห้า คูณ สี่สามแปด นะครับ เราก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับผมอ่ะโอเคสองวันคุณสามารถหาได้เท่านี้อันนี้วงเล็บ ไอ ดี เดียวนะสองวันนะครับคุณหาได้เกือบเกือบสองร้อยบาทนะแล้วก็ Black ไน อาร์ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เวลาคุณจะแลก Black ไน อาร์ เดี๋ยวผมจะขยายจอให้ แลกเปลี่ยนนี่นะครับ แลกเปลี่ยนนะ Black ไน อาร์ นะครับคุณจะต้องใช้หนึ่งร้อยสิบหกแร่นะครับตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะหนึ่งร้อยสิบหกแร่นะครับตอนนี้ผมผมมีติดตัวอยู่แล้วเนี่ยผมก็มีอยู่หนึ่งร้อยสิบเก้านะตอนนี้ผมก็สามารถแลกได้เลยก็เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบหกมาดูกัน ก็ตกเฉลี่ยสามสิบห้าบาทนะ สามสิบห้าบาทหกสิบเก้าบาทอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีการขึ้นมากกว่านี้ก็อยู่ที่หกร้อยแถมเราเหลือเศษด้วยนะเอาไว้ใช้ในรอบต่อๆไปนะก็ผมจะเฉลี่ยอ่ะสามสิบห้าบาทอ่ะ สามสิบห้าบาทลบสามสิบห้าบาท โอเคนะครับสองวันคุณจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้คือแบบ แทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยถูกต้องปะแค่ลงทุนเรื่องเกี่ยวกับแบ็คไดอาร์กับคอมแรงๆเครื่องหนึ่งใช่ไหม <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับผมอ่าอันนี้ผมยกตัวอย่างแค่ ไอ ดี เดียวนะครับแล้วก็อย่างผมหลาย ไอ ดี เพราะผมรับความเสี่ยงแล้วผมรู้จังหวะในการซื้อขาย อ่าเพชรดำนะครับผมก็เราไม่ควรจะไปซื้อย้ำๆหรือบัตรเดียวนะครับใน ไอ ดี ในเครื่องเดียวหรือ ไอ พี เครื่องเดียวเนี่ยมันทำให้โดนแบนได้นะครับแล้วโดนแบนทีคุณอาจจะเล่นเกมอื่นของเน็ตมาเบิลไม่ได้อีกนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังแก้ไม่ได้นะครับแบนก็คือโดนแบนจริงๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับใครที่จะเล่นเพื่อหารายได้ก็ต้อง save ตัวเองกันให้ดีๆนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้เอาเป็นว่า สองวันนะครับคุณอาจจะหาได้วันละประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับผมนะต่อ ไอ ดี นะครับผมก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าเอ่อเกมนะครับ GameFi ตอนนี้นะครับที่จะหารายได้ได้นะตอนนี้นะครับมันก็ ลดลดลงไปเรื่อยๆนะครับที่สามารถทำรายได้ให้กับเราได้จริงๆเนี่ยมันก็จะลดไปเรื่อยๆแต่ส่วนนิโนะนะผมคิดว่าน่าจะอยู่ได้นานนะครับผมเพราะเกมเขาทำระบบมาค่อนข้างที่จะเอาใจ เอฟ ซี นะครับในในการ์ตูนในอ่าการ์ตูนนะครับ ของนิโนะด้วยนะครับแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นเกมใหญ่เกมหนึ่งเลยนะครับที่ติด top แล้วนะครับตอนนี้นะฮะก็โอเคแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจบคลิปนะครับก็ผมก็จะฝาก ให้อ่าผมก็จะทิ้งลิงก์โค้ดแจกไอเทมให้สำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถดูได้ที่ใต้คลิปนะก็จะแจกหลายอันเลยนะครับผมที่อ่ามีตั๋วสุ่มอาวุธด้วยอะไรด้วยแล้วกันนะครับก็ลองไปใส่ดูนะครับประมาณ สามถึงสี่ โค้ดนะครับผมโอเคแล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ